สวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 กันยายน 2563 เราอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์วันนี้ผมนะครับจะพาทุกท่านไปพบและไปชมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ในระยะเวลา 8 เดือนที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหากพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ส่วนแรกที่ผมจะพาทุกๆคนมาชมนะครับก็คือป้ายของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นะครับซึ่งได้รับการรีโนเวทนะครับใหม่ในสไตล์ loft modern นั่นเองครับ ป้ายแห่งนี้นะครับได้รับการพัฒนาและปรับปรุงใหม่นะครับให้มีความกว้างและความยาวของป้ายเพิ่มมากขึ้นระยะประมาณ 10 เมตรและมีการขยายประตูของวิทยาลัยให้ใหญ่ขึ้นเพื่อความปลอดภัยของผู้เรียนในที่นี้เองครับ ครับเมื่อเราเดินเข้ามาภายในวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นะครับเราจะพบกับอาคารใหม่นะครับ ซึ่งออกแบบในสไตล์ loft แบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันส่วนที่ 1 จะเป็นของงานประชาสัมพันธ์และส่วนที่ 2 จะเป็นของศูนย์บ่มเพาะซึ่งตอนนี้คาเฟ่แห่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่นะครับช่างกำลังตกแต่งภายในซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้าทุกคนจะได้ใช้บริการภายใต้แบรนด์ Blue Cafe และที่สำคัญ จุดโดดเด่นไฮไลท์อยู่ที่ชั้นลอย ชั้นที่2นะครับซึ่งผู้ที่มาใช้บริการหรือติดต่อราชการณอาคารแห่งนี้สามารถขึ้นไปถ่ายภาพหรือเซลฟี่หรือจะติวหนังสือได้เช่นเดียวกันครับและเมื่อเราเดินทางมาจากอาคารงานประชาสัมพันธ์นะครับเราก็มาอยู่กันที่อาคาร 10 ซึ่งอาคาร 10 นะครับถือว่าได้รับการปรับปรุงที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับเพื่อให้เป็นศูนย์ที่ให้นักเรียนนักศึกษานั้นได้ใช้สอยและใช้บริการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและให้ทันโลกให้ทันยุคให้ทันเหตุการณ์ในปัจจุบันโดยอาคาร 10 นะครับในชั้นที่1นะครับจะเป็นศูนย์อาหารหรือว่าฟู้ดคอร์ทนะครับโดยได้รับการปรับปรุงเพิ่มเวทีเพิ่มจอ LED ขึ้นมาให้นักเรียนนักศึกษานั้นได้ทำกิจกรรมได้แสดงออกและที่สำคัญนะครับในเมื่อช่วงเวลาพักกลางวันนะครับนักศึกษาจะได้รับชมละครข่าวหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เราจะประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนนักศึกษาและผู้ใช้บริการอาคารแห่งนี้ได้ทราบนั่นเองนะครับ ครับและเมื่อเราขึ้นมาที่อาคาร 10 ชั้น 2 นะครับเราจะพบกับห้องสมุดห้อง IT ห้อง Echo V ห้อง Smart Classroom ห้องเรียนภาษาจีนและห้อง Online Learning Center ซึ่งเป็นห้องและชั้นที่คอยให้บริการความรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆให้กับนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ได้ใช้บริการถือว่าครบครันและทันสมัยเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศภายในกันเลยนะครับไปกันเลย เมื่อเรามาที่อาคาร1ชั้น 4 หรืออาคารอำนวยการ เราจะพบกับห้องประชุมแห่งใหม่ ชื่อห้องประชุมแห่งนี้มีชื่อว่าห้องประชุมสุพรรณิกา ซึ่งเป็นชื่อของดอกไม้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์แต่เดิมเนี่ยห้องนี้นะครับ หากใครที่ย้อนเคยมาใช้บริการในชั้น 4 เราจะพบว่าณที่ตรงนี้เคยเป็นห้องเรียนเดิมนั่นเองครับ และเมื่อเราลงมากันที่ชั้น 3 เราก็จะพบห้องประชุมอินทนิน ซึ่งได้รับการปรับปรุงบริเวณเวทีและสภาพภายในของห้อง เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมของผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษาในวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นั่นเองครับ ครับและในส่วนของอาคาร 4 ก็ได้มีการปรับปรุงนะครับแผนกวิชาอาหารและโภชนาการให้มีสุขลักษณะที่ดี และเหมาะแก่การเรียนการสอนอีกด้วยครับ ครับและสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับวิทยาลัยเทคนิคเมืองกีฬาแห่งนี้นะครับก็คือสนามฟุตบอลนั่นเองครับสนามฟุตบอลของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ได้รับการดูแลบำรุงรักษาอย่างดีเยี่ยมนะครับจึงทำให้สนามแห่งนี้มีพื้นที่และหญ้าสีเขียวตลอดทั้งปีนะครับและจุดสำคัญก็คือบริเวณลานจอดรถของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ได้รับการขยายและต่อเติมเพิ่มนะครับในฝั่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเพื่อรองรับ รถจักรยานยนต์ของนักเรียนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปีการศึกษา ครับผมและจุดสุดท้ายบริเวณด้านหลังวิทยาลัยนะครับ ได้พัฒนาอาคารจอดรถ ไม่ว่าจะเป็นรถบัส หรือรถหกล้อที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกและออกค่ายอาสาสำหรับนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ครับ